ทักทายพี่น้องยามเช้าครับพี่น้อง พ้อกันอีกเทื่อครับในช่องใหม่อีสานบ้านเฮาครับ มาลุ้นหนูนำกันครับพี่น้อง บ่ได้ถ่ายครับเมื่อวานครับฟ้าวมา ได้อยู่นี่ครับตัวหนึ่งครับเมื่อวานพี่น้อง ลืมโทรศัพท์ครับเมื่อวานลืมเอาโทรศัพท์มานำครับ เลยบ่ได้ถ่ายทำ อืมหลังนี้ก็บ่ได้ครับพี่น้อง แม่นหนูติงแม่นบ่ครับพี่น้อง แม่นอีหลีครับพี่น้อง หมานแล้วครับพี่น้อง โอ้หนูตัวใหญ่ หมานแล้วครับพี่น้อง ประสบความสำเร็จแล้วครับมัน หนูโทนครับพี่น้อง นี่ครับลำตัว หนูโทนครับพี่น้อง ขออนุญาตปลดกันครับพี่น้อง หมานแล้วมื้อนี้ อืมหลังนี่จนปีนครับแสดงว่าหนูตัวเดียวกันนี่แหละหรืออีกไม่อีกวะเนี่ย นี่ครับพี่น้องบ่วงมันอยู่ผีปีนเนาะพี่ครับ บ่วงจนปีนเนาะ เดี๋ยวค่อยใส่ใหม่เดี๋ยวปลดเอาหนูกันพี่น้องเดี๋ยวมันสิขาด เรียบร้อยครับพี่น้อง หนูตัวใหญ่อยู่ดีครับ ปานแมวครับพี่น้อง แต้มแรกผ่านไปครับ เดี๋ยวก็มาใส่บ่วงครับพี่น้องเดี๋ยว ยามบีกันครับ ตัวนี้ถือว่าน้ำมันดนนะครับใส่อยู่นี่ สามสี่มือแล้วครับ เพราะว่าทางมัน ไปทางไม่เรื่อยไหมครับพี่น้อง แล่นทางไม่เรื่อยบ่แล่นทางเก่านะครับ ครับมันก็ประสบความสำเร็จครับ นี่ครับหลังนะครับบ่ได้ครับ นี่ครับเบิ่งลำตัวนี่เชียว ตัวใหญ่แฮงครับตัวนี้ ประมาณแปดโลครับพี่น้อง หูรุ่นโลนะ ประสบความสำเร็จจนได้ครับมันนี้ครับ ผมว่าตรงนี้อีกแท้หนูเบิดเลย โอ้มีตัวเดียวดอกพี่น้องฟังเดียว ตรงนี้คูณแท้ ครับพี่น้องไปพ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่ครับ นี่ครับตายได้ดีมันเลยครับ หนูตัวใหญ่หนูประมาณเก้าขีดโลหนึ่งพุ่นนะพี่น้อง เคยพอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ อากาศดีหลายครับนี่ครับลมเย็นๆครับพี่น้อง